สวัสดีครับทุกคน สำหรับใครที่ไม่รู้ วันนี้ น้องหมามาเอง เพื่อบอกทุกคน มาบอกทุกคนว่าใต้ลิงก์คลิป นั้นมีลิงก์ Discord เข้ามาคุยกันได้ แล้วเล่นเกมได้ โอ้ย <laughs> จะไปแล้ว
อืม อุ้ย ที่นี่มันเน่ามากเลยเนาะ เออ เข้าใจแล้ว โห ฝุ่นเยอะเลยเนาะ แล้วสีเขียวๆมันคืออะไร teddy bear อืม เอาไปให้เด็กน้อยสิ อ่ะ โอเค ไม่ให้ก็ได้ เออ ลุงใจร้ายนะลุง อืม อ่า อ่า ลุงเตี้ยเกินเยี่ยมมาเลย <laughs> ไอ้ยลุง ลุงเตี้ยเกินไป ลุงก็ไม่เอากล่องมาเหยียบเนาะ เราอยู่ในป่าเราไม่ตั้งก้อนหินเนี่ย นี่ นี่ อ้าว เฮ้ เจ้าหนู คุณลุง หนูเห็นหมาป่าอยู่ไหน อ้าว หนูหลอกลุง เออ ตบเด็กดีกว่า <laughs> คุณลุงกลัวสินะ ตลก อ๋อ ฉันต้องการ เอ้ย อืม ฉันต้องการให้เธอช่วยฉันหน่อย มันมีอะไรที่อยู่ที่สูงอะ แต่ฉัน เธอรู้จักคำว่า piggyback ไหม เย้ ฉันรัก ฉันรัก piggyback เออ ฉันชอบมันมาก พิกกี้ พิกกี้ มาเลย อ่า ก็ได้ อ้าย ไม่ไง นี่คู่ดูโอในตำนาน รวมร่าง เธอชอบดีนะที่เธอน่ารัก อ่า คุณลุงใจเย็นอย่าพูดงั้นสิ มันแปลกๆนะ <laughs> หนูน้อยหัวไข่กับคุณลุงขอบ ขอบตาดำ <laughs> สตอกี้ แล้ว คุณลุง เอามาสิ อ้าว สตอกี้คือ โอ้ ตุ๊กตา โอ้ สตอกี้หรือสนอกี้วะ อือฮึ เพราะเธอสูงมาก เธอช่วยฉันได้ไหมล่ะ ถ้างั้น ไปเอาเลื่อยนั้นเลื่อยเก่านั้น โอ้สนิมแดกแล้ว เอ้ยเจอ ฮึบ เออ อะไรครับเนี่ย เราไปลงตัวเตี้ยขึ้นวะ เอา ได้ไงกัน <laughs> ใช้พลังจิตใช่ไหม หรือแน่เลยป่านี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา ผู้คนพวกนี้ต้องเป็นคนที่พลังพิเศษแน่เลย metahuman ไป ไม่ต้องห่วง ได้โจบ เออ อ่าไป เดี๋ยวเราให้คุณลุง คุณลุงซ่อมของเก่งใช่ไหม ก็พอได้ คุณลุงช่วยซ่อมสตอกกี้ให้หนูได้ไหม ขอร้องละ สตอกกี้ของเล่นเธอเหรอ ก็ตอนนี้เหรอ ก็ ไม่เอาดีกว่าคุณเธอ คุณหนูเอ้ย สติไม่ค่อยมีเลย <laughs> โอ้ยเอาน่า <laughs> ตอนนี้อ่ะฉันไม่อยากจะต้องซ่อมของเล่นตอนนี้ เอาน่า ขอร้องนะ ตอนนี้ของเล่นมันไม่สำคัญนะ ขอร้องมาก เอ้ย เจ้าหนู อ่า มันไม่สำคัญตอนนี้ ฉันบอกแล้ว คำตอบของฉันก็คือไม่ โอ้ ใจร้ายวะ <laughs> อะไรเนี่ย จุดๆ ขอร้องแหละ ก็ได้ ก็ได้ พระเจ้าช่วย อย่าลองหน่อยก็ได้ แต่คุณลุงต้องสัญญาณนะ ว่าต้องเอาเธอ ว่าต้องให้ตุ๊กตาฉันคืน อ่า ฉันไม่เก็บตุ๊กตาเธอไว้หรอก คุณแม่เอาสตอกกี้หนีเพราะคุณแม่ชอบบอกว่าสตอกกี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณลุงต้องสัญญาว่าต้องสตอกกี้คืนให้ฉัน แล้วสตอกกี้มีพลังพิเศษเป็นไง โอ้สตอกกี้พลังจิต ไอ้สตอกกี้นี่เอง เออ <laughs> สตอกกี้ เป็นไปไม่ได้ ก็ได้ ฉันสัญญาว่าจะเอาคืนให้ ใจดีกับสตอกกี้นะ สตอกกี้ โอ้สตอกกี้ สตอกกี้เละแล้ว เออ ใช่ได้ได้ เจ้านกโง่ มันไม่ตลกด้วยซ้ำ เออ หัวเราะได้ทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิ เอาเทปไปใส่สต็อกกี้ได้ไหม เออ ได้ อ่ะ โห อืม ช่างมัน เดี๋ยวเรา ถ้าเราเอาใบเลื่อยเก่านี่ไปไปหั่นเนี่ยนะไหมหั่นพวกนี้ แล้วเดินไปต่อ เออ มันจับไม่ค่อยได้แล้วล่ะอ้าวแล้วลุงจะให้ผมไปไหนล่ะ ไปตายเหรอ เออเออเสียงแหบ เฮ้ย ปะ เฮ้ย อ้าว ฉันเห็นหมาป่าจริงๆรอบนี้ไม่ได้โกหก เอ้า เราคุณลุงถูกลอยอีกแล้ว ไอ้เด็ก <laughs> เออเนี่ยมันยังเหลือยันนี่หว่า เธอพูดอะไรเกี่ยวหมาป่าสินะ เธอเคยเห็นหมาป่ามาแถวๆนี้ไหม ไม่ไม่เคยเห็นหมาป่าเลย แต่คุณแม่ชอบบอกว่าพวกมันอยู่อาศัยอยู่ในหมาป่าพวกนี้ พวกมันน่ากลัวมาก ใช่ พวกมันมีฟันแหลมคมอันใหญ่อะ พร้อมที่จะง่ำเด็กน้อย ช่อมช่อมช่อมง่ำง่ำง่ำ คุณรู้ไหมว่าจะต้องเราจะไปหาคุณย่าไง ฉันมีไอเดีย แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แล้วไอเดียของลุงคืออะไรอ่ะบอกหน่อย <laughs> ไม่ต้องนับ one two five eleven seven โอ้ยเค one two five eleven seven seven eleven อืม ไปหาแล้วก็ต้องจะไปเจอหมาป่า หมาป่ามันฆ่าแม่นหรือเปล่าวะ <laughs> ใบเลื่อยอีกส่วนหนึ่งอยู่ไหน บอกมา เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ เสียงเนี่ยนี่คือคอปเตอร์ ไปหานั้นไหม เอาไปได้ อ๋อ ไม้นั้นมันดูเน่าเสียแล้ว แต่เหมือนทุกอย่างอะที่นี่ อืม คำพูดเดิม เราสามารถ เดินไปแบบ เอาเดินไปได้ ไปดิ <laughs> อะไรเนี่ย ถ้าเสาพวกนี้ลงลงลงมาแล้วก็ จะมีใครออกมาซ่อมไหมถ้าแถวนี้ แต่ก็เอาตรงนั้นทุกอย่างก็พังลงหมดทั้งแหละ ทุกอย่างก็ต้องสูญสลาย เกิดแล้วต้องมีดับ เออ แล้วจะให้ทำไงเนี่ยลุง How อ๋อ หรือว่าเทป flex tape อ่าเออ นี่ไงเนี่ยแน่ๆเลย Easter egg ของ flex tape ฉันเคยเห็นคนคนหนึ่งใช้เทปเพื่อ ซ่อมเรือล่ะ คนคนนั้นน่ะ <laughs> เหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยเกี่ยการอยู่บนน้ำนะ อืม อยากเป็นเขาจังเลย <laughs> กำลังพูดถึงฟิลซิปสินะ คุณลุงคุณบ้า อ่า อ๋อ อ่าอ่า where where are you going ฮะ มันทำอะไรไม่ได้หรอก หน้านี้ ฮ่า กลับไปตายดีกว่าให้หมาป่าแดกแล้วกันเฮ้ยมันตายได้ไหม ไปดูแอนิเมชันได้ไหมแอนิเมชันการตายอยากรู้มันดีขนาดไหนเกมนี้ ไปดูกันเลย เฮ้ยหมาป่า ฮัลโหล ถ้าฉันโยนหมาป่าถ้าฉันโยนก้อนหินพวกนี้อาจจะทำให้พวกมันขับไล่พวกมันหนีได้นะ ก้อนหินเข้าไปเอาแต่ฉันไม่ใจกล้าพอดิ เดินมาตายเลย go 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 ฉันไม่สมควรเข้าเข้าเข้าใกล้กับนี้ ถ้าลุงจะทำไงอ่ะ เอาก้อนหินมาใหญ่โยนใส่พวกมันไม่กล้าโง่ ฉันไม่ยอมกลับไปทางนั้นแน่จะไปไหนล่ะ ฮะ Where are you going? Why are you running? <laughs> เออมันเริ่มงงแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรทำแล้วกลับไปบ้านได้ไหมอ๋อกลับไปบ้านหรือเปล่าแล้วมันจะมีส่วนชิ้นส่วนสักส่วนหนึ่งอะในบ้านนะ อืมเข้านี้ดิ เข้าไปครั้งสุดท้าย กลับไปดูในบ้านตรงถังขยะจะมีส่วนนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นชิ้นส่วนส่วนสุดท้าย ใช่แล้วชิ้นส่วนสุดท้ายของ Infinity Gauntlet ฉันจะสามารถหนีจักรวาลนี้หายไปได้เลย เอ่อไม่มี อืม ฮ่าย ถังขยะ Garbage day กินแย่ชะมัดเลย <laughs> นายหวังนายหวังอะไรไว้อะก็หวังว่าจะได้เจอชิ้นส่วนส่วนสุดท้ายไงของเลื่อยอะ ถ้าไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เทพ ฉันอาจจะสามารถซ่อมมันได้ถ้ามีชิ้นส่วนเอ๊ะนั่นไงอะไรมีดเหรอ มีดนี้อาจจะอาจจะใช้ได้นะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว อืม เอาไปติดกับเลื่อยไงลุง เอาไปติดกับเลื่อย มึงใช้สมองหน่อย <laughs> กระดาษ อืม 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 รูปภาพ ไม่ใช่รูปครอบครัว ไม่ใช่รูปผู้คน แต่มันรูปทะเลกับเรือ อืม เข้าไปไม่ได้มันล็อก เออ อืม ไม่ ไม่ สายตาฉันมันแย่สุดเลย เกือบโดนไม้กวาดที่ยิงแล้ว เออเอาไปติดกับเลื่อยครับลุง เอานี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ฉันไม่เคยฉลาดขนาดนี้ก่อนเลย อย่างนี้นี่เอง ได้แล้ว ไป คนที่ฉลาดเท่านั้น <laughs> คงมีแต่คนที่ฉลาดเท่านั้นถึงจะทำได้ อ่าในที่สุดสมองก็มี ไอ คิว เพิ่ม สมองลุงหรือสมองเรา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ลุงนั้นนะ คนละลุง <laughs> ไม่ใช่ลุงคนนั้นนะ มาถึงลุงในเกม <laughs> อ๋อ นี่ เอาเลยเลื่อยไปหั่นนะ เขต เขตคอร์ ควอรี่เหรอ อ๋อ ควอรี่คือยังไม่ใช่เหรอ เขตก่อสร้าง ก่อสร้างแบบเหมืองเหรอ <laughs> ไม่เคยฉลาดขนาดนี้มาก่อนเลย เอาเทปไปติดกับแว่น มีดบัตเตอร์ มีดหั่นเนื้อกับ กับอะไรวะ กับเลื่อยอะที่ติดสนิมเต็มที่แล้ว ฉันนี่มันฉลาดสุดๆเลย ฉลาดสุดๆเลย ฉลาด ไม่ คุณหนู เจ้าหนู อะไรก็ได้ ชื่ออะไรก็ช่างมัน ฮันนา แฮนนา อันนา เจ้าโง่ ฉันเป็นผู้หญิง อ้าว ลืมไปเลย ฮะ เมื่อกี้ อ่ะ ช่างมัน แล้วทาง ให้ ฉันเห็นทางที่ถูกปิดบังตรงนั้นเหรอ อ้อ ใช่ ฉันจำได้แล้วว่าคุณแม่เคยพูดถึงมัน แต่เธอโกรธ แล้วคุณรู้ไหม ใช่ เธอรู้ไหมว่าทำไมถึงโกรธ เธอ ฉันไม่รู้แต่เธอบอกว่ามันอันตรายมาก ฉันคิดว่ามีคนตายที่นั่น แต่ว่านั่นมันนานแล้ว อ้าว เอา เราจะบอกให้เด็กมันไปแบบเอ้า จะบอกกับเด็กให้แบบว่าเอ้าเฮ้ย what อ่า มึงกลับมาทำไม <sighs> ไปทางการทิ้งเด็กมาที่นี่เลยกัน ทิ้งเด็กมาที่นี่เลยกัน สามารถเอาเด็กไปได้ไหมไหนไหนดูหน่อยสิ ฮัลโหลเกน โอเคช่างมัน <laughs> กูไปละ มาอยู่แล้วไปไงอ๋อนี่ไง ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า อ้าวไปได้จริงๆฮะ อ้าวอ้าว เออมันหลุมลึกเนี่ยถ้าเราลงไปแล้วเราไม่ได้กลับขึ้นมาแน่ พวกหมาป่าต้องมาเอาแน่แน่แน่เลย ฉันต้องไปเอาเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ไปบ้านพ่ออนาปู่ย่าของเธอ เอ้าเขาจะไปไงล่ะลุง ต้องไปเอาเด็กก่อนเอ้าแล้วมึงไม่เอาตอนแรกอะมึงไม่เอาตอนแรกสมองมึงมึงมีสมองไหม <laughs> แล้วเปิดหัวเกมนี้เรา ไม่ไหวแล้วไปเอาไปเอาเนาะ <laughs> ว่าเดี๋ยว ไปไปกันเถอะ ไปหาหมู่บ้านใหม่กันเถอะใช่แล้วมีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรหรอกอืมอืมฟังฉันนะ ทุกอย่างต้องโอเค ฉันรู้เลยว่าแม่เธอต้องอยู่ที่นั่นแน่ แล้วถ้าแม่เธอไม่อยู่แล้วก็อย่างน้อยก็เธอก็ปลอดภัย แล้วเธอจะได้รู้ว่า ปะ เราจะทิ้งกระดาษไว้ที่นี่เพื่อให้แม่เธอรู้ว่าเรา อ๋อ จริงด้วย เราจะทิ้งกระดาษไว้ที่นี่เพื่อให้แม่เธอรู้ว่าเราอยู่ที่นี่อ๋อ อ๋อไป let's go แล้วเธอทิ้งกระดาษให้แม่ยังยัง เดี๋ยวฉันกลับมา อ๋อกระดาษที่มันโต๊ะสินะต้องไปโอเค ฮ่า รู้เลยเหรอต้องต้องทิ้งกระดาษให้แม่ไม่งั้นคุณแม่คงจะแบบ ลูกสาวฉันอยู่ไหนแล้วแม่เป็นอะไรแม่บางที่แม่อาจจะเป็นหมาป่าก็ได้นะ เออเนาะ มีมีโอกาส ไหนกระดาษ อืม มีปากกาไหม นั่นเหรอปากกา ปากกามันคืออะไร อืม อืม อื ม อืม อ่าช่วยคิดหน่อยดิลุง อืม กา แถวนั้นมีไหม ไม่มีเลยฮะ อืม รูปเดิมไม่มีรูปอะไรใหม่แล้ว กล่องนั้นมีปากกาไหม ว่างเปล่า <laughs> อะไรนะ จะไม่ปิดไฟหรอก อืมโอเค เอาเอาลุงจะให้ทำไงล่ะลุงลุงมีอ้อ เออล็อก เออ อืม ยังไงดิ โน่ สมองสมองมีหรือเปล่า ฮ่า เฮ้ย อืม มันบ่ายสามแล้วเนี่ยมันอืม โอ้ย อือฮึ เฮ้ย <laughs> เราถังขยะอีกสักครั้งดิ กลิ่นมันแย่มาก แต่คุณลุง เราจะทำไงอ่ะ เออ เราจะหาปากกาจากที่ไหนอะเอามีดไปกดดิ นบ <laughs> อยากตบลุงมากอะ ลุงจะให้ทำไงล่ะ ลุงต้องหาปากกาเนาะ เดี๋ยวเรา ฮะ อ๋อ มันแค่นี้หว่าบ้านสองแน่นะบ้านสองไฟอะ รู้ต้องเก่าแก่แน่ The spring is uh, which we saw each other's light ฤดูร้อนที่เราได้เห็น ฤดูสปริงนี่คือ ฤดูอะไรวะฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ที่เราได้เห็นแสงสว่างพวกเรา อ่า กระดาษใช้ได้ยัง <laughs> ฮ่า อืม อ้ายจะคุยกับเด็กไม่ได้คุยกับอดี เด็กน้อย What are you doing? หวัดดีเด็ก เธอมีปากกาให้ยืมไหมเออนี่ไงอะ สวยอะ ฉันมี สีระบายอะนะ ฉันยืมได้ไหม เดี๋ยวก่อน พวกมันสกปรก คุณแม่เราโยนพวกมันทิ้ง โอ้ แย่สุดไปเลย <laughs> นั่นไงเออกูบอกมึงแล้วถังขยะมีประโยชน์ <laughs> ไอ้นับดาวไปเจ้าเด็ก อาจจะต้องมี <laughs> ในที่สุดเราก็สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ถังขยะตอนนั้นนะ ปวดหัว อ่า <coughs> อ่ามันแย่สุดเลยแต่ต้องไปต้องค้นดู ชิบชับชิบชับ ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรยากลำบากมากกับการค้นขยะแล้ว <laughs> ค้น เออ ขอละ <laughs> ถ่ายมาถ่ายมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว Let's go อ่า เขียนอะไรดีเนาะ เฮ้ยเขียนลงไปว่า เขียนตามรูปภาพไปเลยเขาจะได้งง อ้ายพร้อมยังลุงไปได้ยังฮะ ออกได้ยังลุง <laughs> ออกได้ยัง ไปเจ้าหนู เขียนกระดาษให้แล้วไปกันสักทีหวัดดีคุณลุงไปทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไปกันได้ คุณแม่จะไม่เป็นห่วงนะ ใช่อ่ะ ไป หนูขอขี่หลังลุงได้ไหม ไป ขึ้นหลังได้อยู่หรอก ฮึบ อ่ะจบแค่นี้เหรอ อ๋อ อ๋อจบแล้ว <laughs> ในที่สุด มันก็จบลงแล้ว Yes to be continue มาต่อใน part หน้าซึ่งก็คงชาติหน้าแล้วล่ะตอนนี้เกมออก ว้าว it's cola นี่มันสปอนเซอร์โคลานี่หว่าอัลฟาโคลา อ๋อนี่มันตัวอย่างนี่หว่า พวกหมาป่า ต้อง เมาบุญ อ่ะกลับมาฉากเดิม เสียงตัวเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้ เอาอ่ะ ตอนจบนี่มันโคตรหลอนเลยวะ ธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ว่าเกมนี้จะฟรีหรือเปล่าและราคาเท่าไหร่ ถ้า <laughs> ราคาแพงเกินก็ฝันไม่เถอะ อยากจะขอบอกว่าเกมนี้นะ โดยรวมแล้วผมว่าผมชอบภาพมันมากเลยครับ ภาพมันเป็นแนวการ์ตูนผสมชีวิตจริงนะเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ค่อยเห็นกันนะ ผมว่า ใช้ได้แหละเกมนี้ แล้วตอนจบเนี่ยตอนจบของตัวอย่างนะ ไอหมาป่านั้นมันโคตรหลอนเลย ไม่รู้อ่ะ เป็น มนุษย์หมาป่าตัวหาอะไรวะ มันคือมนุษย์หมาป่าแล้วหมาป่ามนุษย์วะ อ้าวโคตรหลอนนะอ้าวเป็นว่าเกมนี้โดยรวมแล้วก็นั่นแหละเป็นเกมดีนะ ส่วนใครชอบก็กดไลค์ได้นะแล้วถ้าอยากให้ผมเล่นต่อนะ ในตอนเกมจริงออกมาก็แล้วก็ก็คอมเมนต์ได้ครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้แหละ แล้วก็จะบอกว่า ขอจะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนมาถึงจุดนี้ได้อะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบให้กำลังใจผมนั่นแหละเนาะ อ่า see you next time บ๊ายบาย